คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย Lottery Plus ซื้อ Lottery Plus โหลดแอปนก Plus คุณบอยมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องเพื่อนช่วยเพื่อนเมื่อเดือนที่ผ่านมาครับเรื่องนี้คุณบอยได้รับฟังมาจากพี่แท็กซี่คนหนึ่งเกี่ยวกับตอนที่ได้ไปรับส่งลูกค้าประจำแต่วันหนึ่งลูกค้าเริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปครับทำให้ได้พบเจอกับเรื่องราวชวนหลอนเหตุการณ์เนี้ยย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีที่ผ่านมา ลูกค้าเจ้าประจำมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่2กับสายของคุณบอยกันเลยครับสวัสดีครับคุณบอย
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
โอ้โหเสียงหล่อเชียว
โอ้เรื่องปกติพี่แจ๊ค
นี
รอบแร่กรอบที่แล้วอาจจะตื่นเต้นนิดนึง
เสียงหล่อในที่นี้คือเดี๋ยวช่วยเสียงดังกว่านี้สักนิดหนึ่งได้ไหม
แต่รอบ ได้ครับได้ครับ
นะฮะหรือทำไมนะรอบที่แล้วทำไมนะ
อืม รอบที่แล้วตื่นเต้นครับ
ครับรอบนี้หายแล้ว
รอบนี้ ตื่นเต้นตื่นเต้น
หนักกว่าเดิม <laughs> แถวบ้านฝนตกไหมครับเนี่ย
<laughs> ตกครับผมแถวสมุทรปราการตกครับ
หนักเนาะ
หนักหนักอยู่ครับ
โอ้นะฮะเราคุยกันเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้ว
ครับผมใช่ครับ
เรื่องเพื่อนช่วยเพื่อน
ครับผม
ครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องที่พี่แท็กซี่คนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังเหรอ วิน่าสนใจจังเลยเรื่องเล่าจากพี่คนขับแท็กซี่อ่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่เรื่องนี้น่าสนใจ
ลูกค้าเจ้าประจำเป็นยังไงอะครับ
ก่อนอื่นผมต้องบอกว่ากราบสวัสดีพี่แจ็คสุดหล่อที่น้อยกว่าผมนิดนึง
ไม่ต้องกราบได้ไหมเอาสวัสดีเฉยๆดีกว่า
อ่าสวัสดีเอาใหม่ครับมาใหม่ครับคัดนะคัดนะ
ครับผม
สวัสดีนะครับพี่แจ็คสุดหล่อที่น้อยกว่าผมนิดนึงแล้วก็ทีมงาน
ครับผม
แล้วก็คุณผู้ฟังทุกๆท่าน
ครับ
ครับผม เรื่องเนี้ย
คุณบอยอย่ากระซิบเอาเต็มเสียงเหมือนเมื่อกี้เราคุยกันตอนแรก
โอเครับทราบครับ
อย่างนี้โอเคครับ
ครับผมเรื่องที่ผมได้เคยกล่าวเมื่อรอบที่แล้วไว้ว่า ผมเองอ่ะได้มาทำงานเป็นช่างแอร์แล้ว
ครับ
ทีนี้ ในส่วนงานของที่ผมทำเป็นช่างแอร์เนี่ยพอดีว่าผมเองต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดบ้าง มันก็เลยได้มีโอกาสที่จะต้องได้ใช้ แท็กซี่ ทีเนี้ยช่วงนั้นที่ผมไปทำงานอ่ะผมได้เจอพี่แท็กซี่คนหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าผมเองอ่ะมันเดินทางมันค่อนข้างที่ว่าเราทำงานเหนื่อยมากแล้ว
ครับ
ผมก็เลย เรียกรถแท็กซี่เพื่อที่จะอาศัยกลับไปที่พักของผม
ครับ
ทีนี้ผมก็เลย เรียกโบกแท็กซี่มาแล้วหนึ่งคันละ ผมก็ ขึ้นไปนั่งบนรถแท็กซี่ กำลังจะบอกอยู่ว่าพี่ครับช่วยไปส่งผมที่นี่หน่อย
ครับ
แต่เผอิญว่าผมเปิดฟังรายการย้อนหลังของรายการ The Ghost อยู่
ครับ
พี่แกก็เลยถามว่า แกเหมือนเป็นคนโตนะ น้ำเสียงแกดูน่ากลัวมากเลย
ครับ
แกบอกผมว่าน้องชอบเรื่องผีเหรอ พี่มีเรื่องเล่าให้ฟัง
ครับ
จากนั้นแกก็เป็นคนเล่า
ครับ
ให้ผมฟังเรื่องราวทั้งหมด
อืม
ทีนี้ผมเปลี่ยนตัวละครผมเองเป็นพี่คนขับรถแท็กซี่เลยแล้วกัน
ครับ
เรื่องมันก็มีอยู่ว่า แกจะทำอาชีพขับรถแท็กซี่เนี่ย ช่วงเวลาเช้าช่วงเวลากลางวัน
อืม
แล้วก็จะเป็นช่วงเย็นคือจะแบ่งกัน3ช่วง
ครับ
แกก็ขับรถช่วงนี้อยู่ได้สักประมาณเดือน2เดือน หลังๆมา อาชีพเนี้ยมันมีคนที่แบบว่าทำอาชีพด้วยกันน่ะค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วก็หลายสายมาก
ครับ
มันก็เลยไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในแต่ละวัน
อืม
ในแต่ละเดือน กับภาระที่ต้องเพิ่มขึ้น มีลูกเพิ่มขึ้นมีเมียเพิ่มขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แกก็เลยเปลี่ยนช่วงเวลามารับในช่วงกลางคืนบ้าง
อืม
เป็นบางครั้ง จนกระทั่งไปเจอลูกค้าอยู่เจ้าหนึ่ง
ครับ
ซึ่งลูกค้าเจ้าเนี้ย แกบอกกับผมว่า เป็นลูกค้าที่ ทำงานอยู่เหมือนกับว่าทำงานอยู่ต่างประเทศ
อืม
แล้วก็ทุกๆ 2-3 เดือนเนี่ยจะกลับมาในประเทศไทยครั้งหนึ่ง
อืม
พอกลับมาครั้งหนึ่งแกก็จะมาใช้บริการของแกอยู่
ครับ
ก็จะพาให้แกพาไปซื้อของโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆประมาณเนี้ย1 อาทิตย์ก็จะกลับไปต่างประเทศเหมือนเดิม ก็จะเป็นอยู่ประมาณแบบอย่างเงี้ย
อืม
ได้สักประมาณ 2-3 เดือน จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่ง ลูกค้าเจ้าเนี้ยโทรมาหาแก
ครับ
แกก็รับสาย ปรากฏว่าลูกค้าเจ้านี้ตัดสายแกทิ้ง
อืม
พอตัดสายแกทิ้งเสร็จปุ๊บ แกก็เลยโทรกลับไปไม่รับแต่ส่งไลน์กลับมาหา มารับที่บ้านหน่อย
อืม
แล้วให้ไปส่งพิกัดอีกที่หนึ่งหน่อยค่ะ
ครับ
แกก็โอเคครับได้ครับแกก็ไปรับลูกค้าตามพิกัด เป็นบ้านตามปกติ
อืม
ไปรับที่บ้านเสร็จปุ๊บ ในช่วงจังหวะที่ไปรับลูกค้าเนี่ย
ครับ
แกก็ เปิดเพลงฟังอะไรฟังเรื่อยเปื่อยของแกไป
ครับ
จนกระทั่ง รู้สึกตัวอีกที เหมือนมันมีเสียงมากระซิบที่ข้างหูว่า ออกรถได้เลยค่ะ
อืม
ซึ่งแกก็ตกใจว่าเอ้ยทำไมลูกค้าขึ้นมาบนรถแล้วทำไมไม่ได้ยินเสียงปิดเปิดประตูเลย
เออ
แต่ก็คงแบบว่าคงเปิดเพลงดังมั้งอะไรมั้งไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่
ครับ ครับ
ฮะ ก็ครับลูกค้าจะไปที่ไหนครับ
อืม
ไปวัดค่ะ
ครับ
ไปวัดที่อยู่ตรงนู้นค่ะเดี๋ยวบอกทางนะคะ
อืม
ไอ้คำว่าบอกทางเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเป็นการคุย แต่เธอจิ้ม พิกัดให้แล้วก็ พี่แท็กซี่ก็เปิดดูพิกัด
อืม
แล้วก็ขับรถไปที่วัด
จิ้มพิกัดจากไหนอะครับ
จิ้มพิกัดจากมือถือเหมือนกับนั่งอยู่ในรถแต่ไม่คุยกันใช่เหมือนนั่งรถแล้วเหมือนบอกว่าไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวบอกค่ะ
อ๋อจากมือถือ เออเออ อา
แล้วก็เหมือนกับว่าเธอก็จิ้มพิกัดใน GPS ในโทรศัพท์มือถือแล้วก็ส่งให้กับรถแท็กซี่
เออ เออ ครับ
แกก็คงไม่ได้คิดอะไรมากมายอ่ะแต่คนขับแท็กซี่แกอาจจะว่า เธอใส่ชุดสีดำอ่ะเหมือนก็น่าจะไปงานอ่ะที่วัดอ่ะแล้วไปประมาณ 2-3 ทุ่มประมาณเนี้ย
งานศพแน่
ใช่ใช่แกก็เลยแบบไม่อยากสูงสิงไม่อยากถามแล้วหรืออะไรเงี้ย
ๆอืม
ก็เลยว่าเอ้ยงั้นผมไม่ถามแล้วหรือแล้วผมขับไปเรื่อย
ครับ
เดี๋ยวลูกค้าพอลูกค้าส่ง GPS มาก็ขับตามนั้น
อืม
พอไปถึงวัดวัดเนี่ย มันผิดปกติตั้งแต่วันแรกก็คือว่า ลูกค้าเวลาจะไปไหนมาไหนอ่ะเขาจะจ่ายค่าบริการเนี่ยคือเหมา ในหนึ่งอาทิตย์ จ่ายทีเดียวเลยรวดเดียวเลยก่อนที่เธอจะกลับต่างประเทศไป
อืม อืม
แต่วันนี้แกฟักเงินสดแล้วก็จ่ายเลย
อืม
อ้าวลูกค้าทำไมรีบจ่ายครับ อ๋อ รีบจ่ายเลยค่ะ เผื่อไม่มีโอกาสได้จ่าย
อืม
ลูก ผมว่ารับเงินมา แล้วก็เอาใส่ถุงใส่ถุงใส่ปุ๊บผมก็ยัดไว้เก๊ะหน้ารถ
อืม
ก็ หลังจาก นั้นก็ประมาณสัก อีก2 ชั่วโมงได้มั้ง ลูกค้าก็ขึ้นรถแล้วก็ขับรถไปส่งที่บ้านเหมือนเดิม
ครับ
ก็เป็นมาอยู่อย่างนี้ได้3 วัน
อืม
จ่ายเงินสดทุกวันเลย
ครับ
จนแบบว่าผมก็เกรงใจว่าเฮ้ย โหลูกค้าให้ทิปมาเยอะเกินไปแล้ว
อืม
ก็อยากจะคืนเขาเหมือนกันแหละ เดี๋ยวเราคืนทีเดียวก็ได้
อืม
พยายามคะยั้นคะยอจะคืนให้บอกไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายบอกไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเต็มใจให้ จนวันที่4ซึ่งวันนี้พอดีว่ามันมีเหตุรถผมอ่ะ มันจะต้องเอาเข้าศูนย์เอาเช็คแล้วก็ไปส่งซ่อม
ครับ
ผมก็เลยไม่ได้ไปรับเธอ จนกระทั่ง เอ๊ะทำไงดีวะจะได้ถึงเวลาแล้ว งั้นโทรหาพี่ที่รู้จักกัน
อืม
ผมก็เลยให้พี่ที่รู้จักกันบอกว่าพี่รบกวนพี่ไปรับลูกค้าให้ผมทีลูกค้าประจำผม
ครับ
เขา เดี๋ยวผมส่ง location ให้แล้วกันพี่
อืม
พี่ไปรับให้ผมทีแล้วกัน ผมก็ ไม่ได้คุยอะไรกับพี่เขาต่อส่ง location ให้เสร็จผมก็เงียบไป
อืม ครับ
จนกระทั่งผมเองทำธุระอะไรต่ออะไรเงี้ยมันเริ่มมืดแล้วอ่ะมันเริ่มเพลีย
อืม
ผมก็เผลอนอนหลับไป รถก็ยังไม่ได้ไปเอา
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ถามพี่เขาต่อเป็นไงบ้างอะไรบ้างมันคงไม่มีอะไรมากมายหรอก ปรากฏว่า เช้าตื่นมาปุ๊บผมมาดูในโทรศัพท์พี่เขา
อืม
โทรหาผม 2-3 สาย
อืม
แล้วก็เบอร์ช่างซ่อมรถอีก แต่มันช่วงนั้นเป็นแบบว่าพอวันที่ 5เนี่ยมันเริ่มแบบว่าเรา วุ่นวุ่นวายวายแล้ว
ครับ
ผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น
ครับ
ผมก็ขับรถของผมตามปกติ จนผมลืมไปเลยว่ามี missed call ของพี่เขากับช่างซ่อมรถที่โทรมาหา
อืม
ทีนี้ผมก็ได้เวลาที่ต้องไปรับลูกค้าเจ้าประจำของผมแหละเหมือนเดิม ลูกค้าเขาก็โทรมาเหมือนเดิม
ครับ
แล้วเธอก็ตัดสายผมไม่ได้ให้ผมโทรกลับ
ครับ
พร้อมกับส่ง location มาเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็ให้ผม ไปรับที่บ้านเธอเหมือนเดิมไปส่งที่วัด
ครับ
ซึ่งวันเนี้ยถ้ารวมๆแล้วอ่ะมัน5 วันแหละ
อืม
มันก็วันที่4เราขาดไปเราไม่ไปรับเธอวันนี้เป็นวันที่5ผมก็ตั้งใจว่า วันเนี้ยยังไงต้อง เอาส่วนเกินคืนให้เธอเพราะมันเยอะเกินไปสำหรับผม
ครับ ครับ
ผมก็ไปส่งเธอที่วัดเสร็จปุ๊บเธอก็ส่งตังค์ให้ผมเหมือนเดิม
อืม
แล้วเธอก็เดินเข้าไปที่วัด
ครับ
ผมก็ เปิดเก๊ะผม เอาตังค์รวบรวมทั้งหมดที่ว่าเป็นส่วนเกินอ่ะใส่กระเป๋ากางเกง เพื่อที่จะเดินไปหาเธอไปบอกเอาไปคืนเธอ
ครับ
เธอหันมาบอกผมว่าวันนี้ไม่ต้องรับกลับนะเดี๋ยวกลับเอง
อืม
โอเคครับ ผมก็โอเคครับงั้นก็ เราก็ยังไอ้นี่อยู่ก็
อืม
บี้เราก็แบบกลัวเธอจะไม่รับไงผมก็เลย รีบ ครับเสร็จแล้วผมก็ เข้าไปเก็บเงินเสร็จปุ๊บใส่กระเป๋าเขาเตรียมตัวออกเดินหาเธอแหละ ในช่วงจังหวะที่ผมกำลังจะไปเดินหาเธอเนี่ย มันมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินสวนขึ้นมา
อืม
พี่คะ พี่เป็นคนขับรถใช่ไหมคะ
อืม
คนขับรถให้พี่สาวหนูที่เขาเคยใช้บริการนะคะ
ครับ
อ๋อครับใช่ครับมีอะไรครับ พอดีพี่สาวหนูเขาฝาก ค่ารถไว้ให้ครับพี่
อืม
ฝากค่ารถอะไรครับ ผมงงเลยว่าคือเกิดอะไรขึ้น
อืม ครับ ครับ
อ๋อพี่ยังไม่รู้ใช่ไหมคะงั้นพี่ตามหนูมาค่ะ
อ่า
ทีนี้ผมก็เลยเดินตามเธอไป
อ่า
ผมตกใจนะแทบล้มทั้งยืนเลย งานศพที่ไปเนี่ย
ครับ
รูปที่ตั้งหน้าเนี่ย คือรูปของเธอเอง
ครับ
ผมงงเลยว่าเฮ้ยนี่เกิดอะไรขึ้นผมก็เลยถามเธอว่า
อืม
ผมเลยถามผู้หญิงคนนั้นว่า พี่เขาอะเสียตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
น้องเขาบอกว่าพี่เขาเสียตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
อืม
อ้าว สรุปแล้วคืออะไรเนี่ยผมมารับส่งใครเป็นอาทิตย์
ครับ อืม
ใช่มันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยโอ้โห
อืม
นี่เรามารับส่งคนหรือมารับส่งอะไรอยู่
อืม
ร่วมๆ4-5 วันเป็นอาทิตย์เนี่ย
ครับ
ทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลายขึ้นเริ่มกระจ่างขึ้น
อืม
ผมก็เลย พอเรื่องนี้รู้เรื่องเสร็จปุ๊บผมเลยหยิบโทรศัพท์ โทรหาพี่ผม
อืม
ว่าพี่ผมเจออะไรหรือเปล่า
อืม
พี่ผมเขาบอกว่า กูพยายามจะโทรหามึง
ครับ
พิกัดที่มึงส่งมาให้กูอ่ะมันเป็นบ้านร้าง
อืมอืม อืม
มันเป็นบ้านร้างนะ
ครับ
มันไม่มีคนอยู่
อืม
ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่จริงเหรอวะ
อืม
พี่ไปผิดที่หรือเปล่า ถูกตามพิกัดเป๊ะเลยที่มึงส่งมาให้กูเลยแถวละแวกนั้นมีแค่โซนนั้นโซนเดียวเลย
อา ครับ
บอกโอ้พี่โดนแล้ว พี่โดนไม่เท่าไหร่ผมก็โดนเหมือนกันก็เลยบอกโอเคพี่เดี๋ยวให้คุยกัน
อืม ครับ
ผมก็เลยโทรหาช่างเบอร์ช่างที่เบอร์โทรมาอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่า พอคุยกับช่างเสร็จปุ๊บช่างก็บอกอ๋อพี่ พอดีผมเองผมก็จะบอกพี่เหมือนกันว่า
ครับ
ใบไม้ที่อยู่หน้าเก๊ะรถพี่อ่ะพี่จะเก็บไว้ทำอะไรหรือเปล่า
อา
แต่เผอิญพี่ไม่รับสายผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไรก็เลยไว้อย่างนั้น
อืม ครับ
ผม ล้วงกระเป๋ากางเกงออกมาดูเลย
อืม
เป็นใบไม้แห้งๆอยู่ 4-5 ใบ
อ๋อเป็นใบไม้เออ
ใช่ใช่ใช่
เออ
หลังจากนั้นมา
ครับ
ทุกอย่างเริ่มกระจ่าง
อืม
ก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ย
ครับ
โอ้โห โดนเข้าแล้วไงลูกค้าประจำ
อืม อืม
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ครับ
ครับ
อืม
พี่แท็กซี่เขาก็เลยบอกผม คร่าวๆอยู่ประมาณนี้
ครับ
แต่ทีเนี้ย พอมันถึงที่พักของผมแล้วเนี่ยอันนี้จบแล้วนะ
ครับ
ในเรื่องของแท็กซี่คนเนี่ย พอมันถึงที่พักของผมเนี่ย ผมเองผมก็เลยบอกโหขอบคุณมากครับพี่
อืม
พี่เล่าเรื่องให้ผมฟังนี่ เป็นแบบเป็นเรื่องที่น่ากลัวดีพี่
อืม
ผมก็เลย จ่ายตังค์ให้แก
ครับ
ว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่เพราะว่าผมถึงที่พักของผมแล้ว
ครับ
นั่งรถกับแกมานั่งมา ก็เลยขอเบอร์โทรไว้ ขอเบอร์โทรแล้วก็ดูทะเบียนรถอะไรไว้เผื่อมีโอกาสจะได้ใช้บริการแกอีก
อืม ครับ
เผื่อแกมีเรื่องเล่า ได้ขอเรื่องเล่าจากแกมาฟังไว้อีก
อืม
ปรากฏว่าพอผมได้อะไรรายละเอียดทุกอย่างเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็เลย เก็บไว้ละ ผมก็หันหลังเตรียมเดินขึ้นห้องไป
ครับ
มันก็อีกวันหนึ่งมั้งผมจะต้องนั่งรถแท็กซี่อีกแล้ว
อืม
เราก็อยากเป็นลูกค้าประจำของเขาเหมือนกัน
ครับ
ผมก็เลยไม่ได้เรียก รถแท็กซี่คันอื่นก็เลยโทรหาแก ปรากฏว่า ปลายทางไม่ใช่แกรับ
อืม
แต่ปลายทางเป็นเมียแกเป็นคนรับสายแทน
ครับ
แกบอกว่า เมียแกรับนะเมียก็บอกว่า
อืม
สวัสดีค่ะมีอะไรเหรอคะ บอกอ๋อครับพอดีผมจะใช้บริการพี่แท็กซี่เขาอะครับ
อ่า อ่า
ว่า พี่เขาเคยมารับผมเมื่อวานเนี้ยครับพี่คนนั้นอะพี่เขาน่าจะรู้ว่าผมอยู่ตรงไหนอะ
อืม ครับ
แต่ สิ่งที่ เมียแกบอกก็คือว่า พี่คะ พี่จำคนผิดแล้ว
อืม อืม
แฟนหนูเสียไป3 วันที่แล้วแล้วค่ะพี่
ครับ
ผมก็ตกใจดิเฮ้ย
อืมอืม
จะเสียได้ไงก็เมื่อคืนยังมาส่งผมอยู่เลย
อืมอืม
ใช่มันเลยทำให้ผมแบบว่า
ครับ
สรุปแล้ว เมื่อคืนที่ผมนั่งเล่าเรื่องนี่คือ
อืม อืม
นั่งฟังจากเล่าเรื่องนี้แล้วนั่งฟังจากเล่าเรื่องใคร
นั่งฟัง
แล้ว
<laughs> นั่งฟังเรื่อง
ฟังเล่าเรื่องใครแล้วใครเป็นคนมาส่งผมที่นี่
อ่าอ่าอ่าครับ
ครับผม
อืม
เรื่องราวทั้งหมดก็คร่าวๆประมาณแบบนี้
ไม่รู้ว่าขึ้นแท็กซี่มาได้ยังไงถูกไหมเพราะว่าคนขับ
ใช่ใช่ใช่
ก็ตายไปแล้วเป็นผีว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นนะ
แล้วเขาก็เล่าเรื่องที่เขาเจอผีให้ฟังด้วย ซึ่งไอ้เรื่องผีของเขาต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า
ใช่
มันเป็นเรื่องที่ถูกเล่าต่อๆกันมานานมากแล้วว่าไปส่งลูกค้าสมัยก่อนนะครับจะแท็กซี่หลายคนจะพูดเล่าเหมือนกันหมด นะครับว่าไปส่งลูกค้าแล้วเงินที่ได้มาเนี่ยมันกลายเป็นใบไม้
อืม อืมอืม
เออนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องคลาสสิกในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งที่พี่ๆแท็กซี่เนี่ยเขาเจอกันหลายคนแต่สิ่งที่ตัวของคุณบอยเจออ่ะ เออ คือที่สำคัญคือมันขึ้นไปนั่งบนรถเขาได้ยังไงไง
ใช่ใช่ผมก็งงเลย
อืม เออนะครับแล้วยังเก็บเบอร์เขาไว้อยู่ไหมล่ะ
<laughs> โอ้ผมเปลี่ยนโทรศัพท์ไปแล้ว
อืม อืมโอเคโอเคได้เพราะว่าเรื่องนี้มัน2 ปีแล้วเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
ได้คุณบอยนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดคุณบอยนะ
ครับสำหรับวันนี้ครับ
โอเคขอบคุณมากๆคุณบอยที่มาเล่าเรื่องพวกเราได้ฟังกันนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย ลอตเตอรี่ Plus ซื้อลอตเตอรี่ Plus โหลดแอปนก Plus